KONDOsan.
สไตลิสต์สไตลิสต์ช่วยด้วย
หมาป่ากำลังวิ่งอยู่ในป่าโดยท่าทีตื่นกลัว
สไตลิสต์
อ้า เฮ้ยอุ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าหมาป่า
เออฉันต้นแอปเปิลนะมัน
โอ้ยฉันไม่เข้าใจหมาป่าเกิดอะไรขึ้น
เออมากับฉัน
ฮะ ฮะ
หมาป่าคว้าแขนของแพะสไตลิสต์ไว้และพาเธอไปที่สวนแอปเปิล
ฮะ
เพราะว่าเขาตื่นตระหนกจนพูดออกมาไม่ถูก
ฮะ โอ้ไม่
เห็นไหมฉันพูดถึงเรื่องนี้แหละ
ฮะ
ปรากฏว่ามันไม่มีแอปเปิลสักลูกเดียวที่อยู่ในสวนแอปเปิล
เกิดอะไรขึ้นกับแอปเปิล
ฉันไม่รู้แต่ถ้านี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นล่ะถ้าเริ่มต้นจากแอปเปิลจากนั้นก็เป็นกล้วยแล้วก็ไข่เกิดหายไปไข่ฉันฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีไข่นะ
นี่เดี๋ยว พอแล้วหมาป่าใจเย็นๆมาคิดกันว่าเกิดอะไรขึ้น
แพะสไตลิสต์และหมาป่าเดินผ่านสวนผลไม้ไปพวกเขาถามทุกคนที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่มีใครรู้อะไรจนกระทั่ง หมาป่าสไตลิสต์ช่วยฉันด้วย
เธอเป็นใครเราเคยเจอกันเหรอ
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เจ้าหญิง ใส่ชุดนี้เหรอ
หมาป่าไม่เห็นเหรอเธอคือสโนไวท์
สไตลิสต์ช่วยฉันทีนะ
ได้เกิดอะไรขึ้นเจ้าหญิง
ราชินีขโมยเสื้อผ้าฉันไปหมดพอฉันเข้าไปใกล้ๆเธอขว้างก้อนหินมาจากหอคอยเธอรวบรวมแอปเปิลทั้งหมดด้วยเวทมนต์แล้วเธอก็ขว้างแอปเปิลแทน
ว้าวราชินีนี่ชั่วร้ายจริงๆเลยนะ แปลว่าเธอขโมยแอปเปิลของเราเหรอ
แล้วควรทำยังไงอ่ะ
ช่วยฉันซ่อมเสื้อผ้าทีสิแล้วฉันจะพิสูจน์กับพ่อว่าเธอเป็นราชินีชั่วร้ายช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ ได้สิตกลง
ฉันมีงานต้องทำเรื่องแม่มดนะ
เฮ้ยตามมาหมาป่า
<laughs> ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันอีกแน่แต่ก็ได้
ฮ่า
เย้
ฮะ
สโนไวท์แพะสไตลิสต์และหมาป่าเดินทางไปที่ปราสาทเหมือนกับที่สโนไวท์บอก ราชินีกำลังรออยู่บนหอคอยและทหารก็คุ้มกันสมบัติเธอ
ให้ฉันลองไปก่อน
ก็ได้เราจะตามเธอไปนะ
ก้อนหินจะปาไปทางเธอทางขวาระวังด้วย ข้างซ้ายและแอปเปิลปามาแล้ว
แอปเปิลรับได้แล้ว เฮ้ย ว้าย
แพสไตลิสต์รับแอปเปิล2-3ผลในขณะที่วิ่งหลบหินและในที่สุดก็เข้าใกล้ทหารมากพอ
ขอโทษค่ะขอชุดสโนไวท์คืนได้ไหม นะ
ไม่ฉันให้ไม่ได้นะนั่นเป็นคำสั่งของราชินี
แต่มันเป็นของสโนไวท์นะ
ขอโทษด้วยนะ
แล้วถ้าฉันให้แอปเปิล3ผลล่ะ
นี่รู้อะไรไหมพวกเราหิวมากราชินีไม่ให้เรากินอะไรทั้งวันเลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันให้แอปเปิลกับคุณถ้าคุณคืนเสื้อผ้าเธอมา
โอ้แอปเปิล3ผลเหรอฉันให้ได้แค่กางเกงตัวเดียวเท่านั้นน่ะเอาไหมอ่ะ
ก็ได้ฉันจะไปเก็บแอปเปิลมาเพิ่มแล้วกันอะ
อ่ะ
แพสไตลิสต์รับกางเกงมาและกลับไปหาสโนไวท์และอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้งั้นที่เราต้องทำคือเก็บแอปเปิลเพิ่มเหรอ
ฉันก็ทำได้
งั้นไปเลย
หมาป่าสโนไวท์และแพสไตลิสต์พยายามเข้าใกล้หอคอยไปด้วยกัน แต่มันดูยากกว่าที่เห็น ต้องเก็บแอปเปิลในขณะที่หลบก้อนหินเป็นเรื่องเหนื่อยมาก
ไปทางขวาสโนไวท์ระวังด้วย
โอ้โอ้ หมาป่าระวังหลัง
โอ้ยมันเกือบโดนหัวฉันเลยนะ โอ้แม่จ๋า
ฮะ ฉันรับแอปเปิลได้
ฉันด้วย
แม่จ๋า
ฮะได้อีกลูกหนึ่ง
ฮะฉันจะเอานี่ไปให้ทหารฉันว่าเขาคงให้เสื้อยืดแลกกับแอปเปิล2ลูก
โอ้ยทำไมหินพวกนี้มันถึงมาทางฉันหมดเลยล่ะ
เร็วขึ้นสิ 4 5 6 7 ฉันจะแลกชุดหน้าร้อนกับแอปเปิล7ลูก
แม่จ๋า ฉันรับแอปเปิลได้เอาไม่นี่มันก้อนหินอีกแล้วอ่ะ
เจ้าหญิงฉันได้เสื้อยืดมา
โอเคฉันจะไปเอาชุดของฉันบ้าง
หมาป่าระวังด้วยมาทางซ้าย
โอ้
ฮะ
มันพุ่งตรงมาที่หางของฉันเลยหางแสนสวยของฉันโถ
เร็วเข้าตั้งใจหน่อยนายยังเก็บแอปเปิลไม่ได้เลยนะ
สไตลิสต์ เธอคิดว่าสโนไวท์จะให้แอปเปิลเราบ้างไหมหลังจากได้เสื้อคืนหมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้สิหมาป่าเราเก็บผลแอปเปิลก็เพื่อเอาเสื้อคืนบางทีอาจจะไม่เหลือแอปเปิลเลยก็ได้
โอ้ แอปเปิลเต็มเลยแอปเปิล1ลูกแอปเปิล2ลูกโอ้ย
โอ้ นั่นแสงอะไรอ่ะ
อ๋อราชินีชั่วร้ายกำลังร่ายคาถาแพสไตลิสต์อย่าให้เธอร่ายคาถาใส่ได้นะ
โอ้ยฉันมึนชะมัดเลยหน้าอะไรอ่ะ กลับ รับอับ
เธอสาบหมาป่าให้เป็นกบไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงเขาจะกลับร่างเป็นปกติใน 3-5 วินาที
ฮะ หมาป่าฮะ
โอ้แม่จ๋านั่นอะไรอ่ะ อยู่ๆฉันก็อยากกินแมลงวันขึ้นมาแอะอย่าแหยงจังแอะ
สโนไวท์หมาป่าและแพะสไตลิสต์ใช้เวลาทั้งวันเพื่อเก็บแอปเปิล และหลบคาถาและก้อนหินของราชินี
ฮ่า
และพวกเขาก็รับชุดสโนไวท์คืนทีละชุด ขอบคุณมากเพื่อนๆ ฉันคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีพวกเธอ
ตอนนี้เธอดูเหมือนเจ้าหญิงตัวจริงแล้วล่ะนะ
และเธอก็ไม่เหมือนกบอีกแล้ว
โอ้เธอจูบฉันละ
ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่าง ฉันหวังว่าจะตอบแทนเธอได้บ้างนะ
ที่จริงหมาป่าอยากกินแอปเปิลมาตลอดทั้งวัน คุณมีแอปเปิลพอจะแบ่งให้เขาบ้างไหม
แอปเปิลเหรอ แต่เรายกแอปเปิลทั้งหมดให้ทหารแล้วนี่ เฮ้ย ฉันมีความคิดดีกว่านั้น ไปที่วังกันดีกว่า
ฮะ ไปที่วังเหรอ
ไปที่วังเหรอตอนนี้ แต่ชุดของฉันไม่เหมาะสมจะไปที่วังเลย
ไม่ต้องห่วงหมาป่า มันไม่สำคัญหรอก คิดถึงอาหารอร่อยๆดีกว่านะ
<laughs>
แพะศิลปินตื่นขึ้นมาอย่างอารมณ์ดี เป็นวันที่ยอดเยี่ยมกับการวาดภาพ เธอเปิดกล่องอุปกรณ์วาดภาพ เตรียมพร้อมจะวาดภาพ แต่ต้องตกใจเมื่อเห็น
สีน้ำมันของฉัน สีฟ้าเข้มของฉันอยู่ไหนอะ
แพะศิลปินค้นทั่วทุกกล่องเพื่อมองหาสีฟ้าของเธอ
สีน้ำเงินเข้มล่ะ ไม่มี สีฟ้าล่ะ ไม่มี น้ำเงินคราม สีน้ำเงินล่ะ สีน้ำมันสีฟ้าของฉันหายไปหมดเลย เป็นไปได้ยังไงอะ
ศิลปินทิ้งตัวลงนั่งพิงผนังข้างหน้าต่างแล้วก็เริ่มร้องไห้
สีฟ้าของฉัน สีฟ้า
ขำขำขำเอ้ยขำชะมัดเลยฮะ <laughs> อุ้ยขำ
อะไรอ่ะ มีคนหัวเราะเหรอ
<laughs> เฮ้ยอะไร มีคนร้องไห้เหรอศิลปินนี่เธอร้องไห้ทำไมเหรอ
สีฟ้าของฉันหายไป หมาป่านายหัวเราะทำไม
ฉันเล่นอะไรขำๆฉันทาแกะเป็นสีฟ้าจนหมดเลยเธอน่าจะได้เห็นมันนะ
ทาเป็นสีฟ้าเหรอ ใช้สีอะไรทา
ฉันก็ใช้สีฟ้าที่เจอตรงหน้าต่างยังไงล่ะ
สีของฉัน ฉันจะต้องใช้สีฟ้าวาดภาพสวยๆของฉัน ฉันจะวาดดวงดาวที่สุกสกาวและพระจันทร์เต็มดวงสวยๆ ให้ท้องฟ้าสว่างไสว
หยุดร้องเถอะนาที่ฉันทำก็เพื่อให้เราได้หัวเราะกันนะรู้ไหมพวกมันตลกมากเลยเธอก็เห็นแก่สีฟ้าไหมล่ะ
หมาป่าหมาป่าหมาป่านายเป็นคนทำเรื่องนี้ใช่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ว้าวน่ารักดีใช่ไหมล่ะนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะคุณตำรวจไม่ใช่ฉันหรอกฉันจะทาสีได้ไงเรา
หมาป่า
โอ้สีสวยๆของฉัน สีฟ้าอ่อนแสนสวยของฉัน
งั้นเป็นสีของเธอ เชิญไปกับฉันหน่อยศิลปินเธอคงจะต้องอธิบายหน่อยแล้วล่ะนะว่าแกะพวกเนี้ยทำไมถึงเป็นสีฟ้าหมดเลย
แต่ฉันจะไม่ได้ทำ ฉันบริสุทธิ์ พูดอะไรหน่อยสิหมาป่า บอกสิว่านายทำอ่ะ
มาเถอะเดี๋ยวเราก็รู้ว่าเป็นฝีมือของใครกันแล้ว
แม่
<laughs> โอ้โห นี่เป็นแกะสีน้ำเงินเข้ม
นายทำอะไรเนี่ยหมาป่า
ใครฉันเหรอ
นายทำให้ฉันเดือดร้อนน่ะ
ฉันแค่อยากทำให้เธอหัวเราะออกมาน่ะแต่กลับทำให้เดือดร้อนฉันทำอะไรผิดไปกันเหรอ
การทำแกะเป็นสีฟ้าไม่ใช่เรื่องสนุกอีกแล้ว ตอนนี้หมาป่าไม่สบายใจ เพราะมันเอาสีของเพื่อนไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต และยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ยอมรับกับตำรวจว่ามันเองที่เล่นพิเรน
ฉันน่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องขำๆน่ะฉันไม่นึกเลยนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ฉันควรจะไปคุยกับคุณตำรวจเป็ดสักหน่อยหวังว่าเขาจะให้อภัยฉัน
หมาป่าจึงไปหาตำรวจเพื่อจะสารภาพผิด ในตอนที่เขาคิดได้
เฮ้ยเป็นความคิดที่ดีเพราะนั้นเลยว่าเขาต้องยกโทษให้ฉันแน่ๆ
หมาป่าจึงเริ่มต้อนแกะทุกๆตัวกลับไปที่คอก
โอ้เดี๋ยวสิ เดี๋ยวหยุดนะ
แม่ แม่ แม่
เฮ้ยอย่าหนีสิฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะเดี๋ยวก่อน
แม่ แม่ แม่
ศิลปินกับตำรวจเป็ดที่เฝ้ามองทุกอย่างอยู่ไกลๆได้แต่สับสน
นั่นเขาทำอะไรอ่ะฮะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร ดูเหมือนเขากำลังต้อนแกะลงน้ำนะ
เฮ้ยฉันเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเจ้าหมอนี่วิ่งเร็วชะมัดเลยแฮะโถ
แม่ แม่ แม่
หมาป่าจึงเริ่มอาบน้ำให้แกะทีละตัวในรางน้ำที่โรงนา
แกะหนึ่งตัวสะอาดแกะสองตัวสะอาดแกะสามตัวสะอาด
ขณะที่หมาป่าอาบน้ำและนับแกะอยู่เขาก็รู้สึกง่วงขึ้นเรื่อยๆ
ตอนฉันทาสีพวกมันแค่แป๊บเดียวเองอ่ะเอ้ยแย่ชะมัดเลยฉันจะไม่ทาสีแกะอีกต่อไปแล้วอ่ะเอ้ย
ข้างนอกเริ่มมืดลงแล้ว
โอ้นี่มันดึกมากแล้วเหรอเนี่ยฉันคงนับแกะจนเผลอหลับไปละสิโหเอ้ยขอติดไฟตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะ เอ้ย
หมาป่าพบหลอดไฟจำนวนหนึ่งอยู่ในโรงนาแต่ว่าสายมันพันกัน
เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย
แม่ แม่
เฮ้ยหยุดนะหยุดหยุดอย่าวิ่งสิเอาไฟคืนมานะโทษหยุด
ตำรวจกับศิลปินมาถึงที่โรงนาแต่ไม่รู้ว่าหมาป่ากำลังทำอะไร
ฮะ
ฉันเห็นเขาทำความสะอาดให้แกะแต่ฉันน่ะไม่รู้ว่าตอนนี้เขาพยายามจะทำอะไรต่ออีกนะ
โอ้ดูสิสายไฟพันแกะหมดเลยแม่
หมด
แม่
<laughs> ทำใจเถอะนะหมาป่าเนี่ยเขาหาเรื่องได้ตลอดนั่นแหละ <laughs>
อืม อ๋อฉันคิดอะไรดีๆได้อะ แม่ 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 แม่
ฉันบอกให้พวกแกหยุดวิ่งไง
แม่แม่ แม่ นี่หมาป่า
ศิลปินนี่ช่วยฉันหน่อยสิบอกตำรวจทีนะว่าพวกแกน่ะสะอาดกันหมดแล้วนะพวกมันไม่เปื้อนสีอีกต่อไปแล้วนะยกโทษให้ฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรหมาป่าแต่ฉันมีความคิดดีๆละ
ความคิดดีๆอย่างนั้นเหรอนี่อย่าบอกนะว่าจะวาดรูปแกะนะอย่าเลยนะ
ไม่ใช่หรอกแต่นายต้องช่วยฉันนะ
เธอยิ้มศิลปินแกะสายไฟที่พันกันที่ขาของแกะออกแล้วเริ่มวาดภาพที่สวยงามที่สุดเท่าที่เธอเคยวาดมา หมาป่ากับศิลปินทำงานทั้งคืนผลลัพธ์ที่ได้คือภาพวาดที่ยอดเยี่ยมซึ่งควรค่าแก่การชื่นชม
เสร็จแล้วนะหมาป่า
ดูเยี่ยมมากเลยนี่นะเป็นภาพที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลยล่ะ ดีจังเลยที่ฉันเอาแกะไปทาสีนะ
หมาป่า
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้ล้อเล่นนะแต่ก็นะสีนี่มันไม่หลุดออกง่ายๆเลย ดูฉันสิฉันกลายเป็นสีฟ้าไปแล้วเนี่ยเห็นไหม
ฮะ
อืม
<laughs>
<laughs>
แม่ แม่